คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมสาวถ้ำนะครับ แวะเข้ามาจัดเป็นเกมแรกแล้วกันนะครับ มารอบนี้มีเข้ามาที่ สองร้อย นะครับ bet แรกนี้ผมจะเริ่ม bet ห้าบาทไปก่อนแล้วกันนะครับ มาดูว่าทุนน้อยแบบนี้จะรอดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ UE แปด นะครับ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ bet หนึ่งบาทนะท่านผู้ชม เหมาะสำหรับคนงบน้อยเลยนะครับ มาไปต่อแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เมื่อวานก็พักผ่อนไปหนึ่งวันนะครับ ไม่ได้มาทำคลิปลงให้ดูนะสำหรับใครที่มีเกมอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีจัดกิจกรรมอีกนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ อื้อหือ ดอกนี้แตกโคตรสวยครับผู้ชมเอาแล้วไง มา เดี๋ยวมาที่ หนึ่งพันแปดสิบหก บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet แล้วกันนะท่านผู้ชม เป็น bet สิบนะครับ มาเดี๋ยวผมลองเสี่ยงดวงซื้อสักไม้แล้วกันนะครับ bet สิบอยู่ที่ไม้ห้าร้อยนะ มาดูไม้แรกนี้ผมจะซื้อคุ้มหรือเปล่านะครับ ปกตินี้เกมสาวถ้ำนี้นานๆทีจะเข้ามาซื้อนะ <laughs> วันนี้ขอลองเสี่ยงดวงดูแล้วกันนะครับ โอ้โห ตอนนี้หมุนฟรีแล้วที่สี่รอบสุดท้ายนะครับ ดูทรงแล้วผมว่า <laughs> ไม่คุ้มแน่นอนนะท่านผู้ชมเพิ่งได้ยินมาแค่ ยี่สิบสี่ บาทเองนะครับ ยังไม่พอค่าข้าววันนี้เลยนะ แม่รอบสุดท้ายครับผม ได้เปล่า ต่อเลยเพื่อน โอ้โห อะไรวะ โอเคครับท่านผู้ชมได้มาที่ หกสิบ บาทนะครับ โอ้โห ซื้อไปไม้ละห้าร้อยนะ ไป ไปต่อแล้วกันนะครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไงท่านผู้ชม ของฟรีจัดหน่อยเพื่อน โอ้โห ขาดแค่ scatter หนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับ ไม่มาให้เลยนะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวผมลองใส่ auto ไปสักสิบรอบแล้วกันนะครับ ทุนสองร้อยรอบนี้ถ้ามันแตกสักพันสองพันนี่ผมว่าจะเลิกเลยนะท่านผู้ชมเอาแล้วไง อื้อหือ หน้าฟ้าเน้นๆครับผม มาแฮ่ ไหลต่อยาวๆเลยเพื่อน มา เอ แถวแรก จัดไปครับผู้ชม มา คอมโบไหลดีแบบนี้ดูดิว่าจะเจอของฟรีหรือเปล่านะครับ มาสักรอบก็ยังดีนะ โอ้โห รอบนี้ได้มาที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผู้ชม เอา <laughs> มือผมไปกดโดนปิดออโต้นะครับ มา เดี๋ยวขอเพิ่ม bet ไปเลยนะครับ bet สามสิบดูนะ ขอต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผู้ชมดูดิว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นหรือเปล่านะครับ bet สามสิบนี้ของเข้าฟรีสักรอบก็ยังดีนะครับ มาหน้าแดงเพื่อน จัดไปครับทุกผู้ชม ขอมาจัดให้ครับผม เอาแล้วไง เอาแล้วไงเพื่อน ได้นิดได้หน่อยเอาหมดเลยนะครับ รอบนี้โลภนะ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ทุนไปต่อนะทุกผู้ชม มา รู้สึกว่า คอมโบไหลนอกจะดีกว่านะทุกผู้ชม โอ้โห เจอแบบนี้ไม่เอาของฟรีก็ได้นะครับ มา แตกหมื่นเรียบร้อยครับทุกผู้ชม โอ้โห รอบนี้ได้มาที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่นะครับ ผมว่าพอเลยแล้วกันนะผู้ชม ไปต่อเดี๋ยวมันจะโลภมากกว่าเดิมนะครับ ก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ